ข้อควรระวังนะครับในการเปิดโหมดมืออาชีพนะครับเพื่อนๆอย่าทำอะไรที่ซ้ำๆนะครับ อย่างเช่นกดไลค์ซ้ำๆนะครับ กดคอมเมนต์ ข้อความเดิมๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวระบบจะจับว่าเราเป็นสแปมนะครับเพื่อนๆ มือใหม่ควรรู้นะครับ อย่างเช่นการใช้เพลงนะครับเพื่อนๆ คือมือใหม่เนี่ยจะยังไม่ทราบว่าเพลงไหนมีลิขสิทธิ์นะครับ หรือว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้กันไปแล้วเนี่ยนะครับ เกิดติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาในขณะที่เราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะครับ เครื่องมือเราจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้เครื่องมือแล้ว การสร้างรายได้ ในคลิปคลิปนั้นจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เด็ก ลูกของเรานะครับ ถ้าเกิดเราทำเนี่ยมันก็เป็นความน่ารักนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าระบบอาจจะละเอียดอ่อนนะครับ คืออาจจะ จับเราว่าเราเนี่ยทำผิดกฎชุมชนนะครับข้อหานี้คือทารุณเด็กนะครับเพื่อนๆนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ